สวัสดียาม ครึ้มครึ้มพี่น้อง เย็นเย็นครับ บรรยากาศ ปลายฝนครับ น่าจะเป็นลูก ลองลองสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องก่อนจะหนาวครับ สำหรับพายุ สั่งรถตะเป็ดครับผม มาถ้อยอย่างดีครับพี่น้องมาเนี่ย เบิ่ง หน้างานนะครับเริ่มสิจื้นแล้ว ฝนตกมายังไม่แรงครับแต่ว่า ย่านแต่มันตกมาอีกแล้วเนี่ย ถ้าว่าติดบ่ขัดถ้าเฮ็ดได้นั่นก็ประมาณสองมื้อก็แล้วครับ อีกสองวัน เสี่ยนินบอกไปย้ายรถ แทรกเตอร์ให้ ไปลำปางมันแล้วทันบ่เฮา พาไปเที่ยวลำปาง ฮะ ไสก่อ เพิ่นย้ายแทรกเตอร์ไป เฮ็ดงานอยู่พู้น ถมที่อยู่พู้น แล้วบ่ทันสิได้หารถคันอื่น ย้ายไปให้เลา โอ้โหพี่น้อง <laughs> เอาไหม <laughs> มันมาแต่หันแม่นไหมมันอยู่ในป่าเลยแต่ว่า โอ้ ตัวบักงี้พี่น้อง โอ้แล่นเขามาหาตีนผมไหม <laughs> แล่นมาหมุนตีนกูเนาะ <laughs> เอาตายเลยเด่น มึงเฮ็ดหยังมึงคือตาย ครับเสีย และนี่คือการทำวงกลมของเราครับ นี่ครับ คือการทำวงกลมครับเนี่ย นี่ครับ การทำวงกลมครับ สวิงตีวงอ้อมครับ อ๋อมันยางมาซื้อเก่าวะบัดนี้เอา นี่สวิงได้ก็เส้นผ่าศูนย์กลางสิบเก้าเมตรครับ สิบเก้าเมตรครึ่งครับ เจ้าของมาดูงานหน่อยครับ ใส่ชุดอะไรมาวันนี้น้องเชอรี่ ใส่ชุดหยังมาลุยตมมือนี่ โอ้ สุดมาลุยตมไหม เอากระโดดข้ามเลยครับ โอ้หาวิธีครับหาวิธี เดี๋ยวจะให้มาดูตรงนี้หน่อยนะครับว่าจะเอารูปแบบไหน นี่วงที่เราวงเอาไว้ครับ นี่วง ไอ้ ตรงนี้จะต้องขุดคลองเชื่อมเชื่อมใส่ใส่หันแม่นปะ
แม่น
ตรงนี้เชื่อมมาใส่นี่ หรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็มาดูนี่แหละตรงนี้แหละ อันนี้วงที่เรา ที่เราวงไว้
นี่แหละซีรีส์นี่
เออเออ
นี่แหละเนาะเอาคันนี้แหละเอาคันนี้แหละอืม
เอาขั้นนี้เนาะ
จ้า
เอาประมาณนี้ โอเคครับ เอาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะวงตรงนี้ แล้วก็วงตรงนั้น ส่วนที่เหลือทางนั้นเฮ็ดจั่งใดน้ำมันสิเชื่อมใส่ฝุ่นได้บ่เนี่ย
มันเหลือไกลบ่
เหลือไกลอยู่ดิ
เหลือไก่ก็มันสิเชื่อมบ่ได้เด้เนาะ
ครับ
สิตื้มบ่ <laughs> ตื้มบ่หรือว่าสิอยากไว้หมดเก่าแล้วแต่เลย
ตืมไหม
บ่แม่นหรือว่าเราสิเอาเป็นสองวงวงสองอันบ่ซั่นน่ะ
ฮะสามวงบ่
มาเข้ากลาง
ฮะ
ฮะ
เอาสามวงดิ
บ่หมายถึงว่า
สองวงแต่เข้ากลางใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ถ้าสมมุติว่ามันห่างกันแล้วมันมันแบบ วงนี้อยู่นี่แล้ววงที่สองมันสิตกประมาณนี้เห็นบ่ เนาะวงที่สองสิตกประมาณนี้เนาะ
ครับมันมันมันบ่เชื่อมแท้ล่ะมันเหลือไกลเติบอยู่ เหลือไกลเติบอยู่ครับ
เราเชื่อมมุมสระได้บ่หมายถึงว่าปกติเราสิเชื่อมจั่งซี้แม่นบ่เราก็เชื่อมเป็นจั่งซี้ได้บ่ หรือว่า
เขาเฮ็ดคลองใส่ไก่ขึ้นยาวมาอีกจักหน่อยได้บ่
คล้องใส่ไก่ตัวนั้นเขามาหาบ่
เออ
อ๋อ
เราก็สิเชื่อมแต่ฝั่งนี้แม่นบ่เพราะว่าฝั่งนี้เราสิใส่ท่อแม่นบ่หรือว่ามันสิไกลเกิน
เฮาสิเที่ยวไสคั่นน่ะ
เออแม่นเนาะลืม <laughs> เออแม่นอีหลี
สิเพิ่มหรือสิเอาแบบเก่าเพราะว่ามันไกล มันมันไกลเกิน
เอาแบบแบบใดดีจันฮะ
หือ
วงกลมกว่าอันน่ะ
เอาเลือกเลยรีจั่งใดก็ได้รีผ่านไหนก็ได้แต่ว่า คันถ้าสมมุติว่าเราแบบเก่าก็คือมันสิใกล้สระล่าง ถ้าบ่อยากใกล้สระล่างก็คือ บ่เพิ่ม ถ้าบ่เพิ่มก็ต้องวะผ่านกลาง อ่ะโอเค
ภาคกลางก็ได้เนาะ
เอาแบบเดิมแต่ว่าเรา เราก็หยับตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็
ซึ่งจะ
สลับกับเที่ยวกลางคันคันคันคือคันคือแบบที่ผมวงไว้นี่
อืม
คนสิได้เที่ยวกลางแล้วก็เอาท่อมาเชื่อมใส่กันเอา
โอ้ถ้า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 เอาตามแบบที่ใกล้ๆนี้แม่นบ่
ครับผมแบบที่ผมบอกนี่ คือ ตรงกลางมันสิเป็นทางเที่ยว แล้วก็ เราก็สิได้เอาท่อน่ะมาวางกลางมันให้มันเชื่อมใส่กันสองสานี่ก็คือมันบ่แม่นเลขแปดมันสิเป็นวงกลมสองวง
อืม
แต่ก็สระก็สิใกล้กันคือเก่าถ้าเอาแบบนี้
ไปวงออกมาข้างนอกบ่ได้บ่วงออกมาข้างนอกบ่ได้บ่คันวงวงสองวงมันก็ห่างสุด
อืม เราก็หยับขึ้นมาพี้ก็ได้
วงวงมันเถิบมา เออหยับออกมาวงข้างนอกได้บ่
เอามาวงพี้ก็ได้
เออเพราะว่ามันสิใกล้อันนั้นโพด
แต่ว่าอันกับวงพู้น
อืม
ก็เชื่อมใส่หั้นเอา เราก็ได้เที่ยวกลางคือเก่า
เออนั่นล่ะเอาจั่งซั้นก็ได้
เอาบ่
แต่ว่าเถิบวงมันออกมาไหม
โอเคครับได้
ที่เที่ยวกลางแม่นบ่
เออเที่ยวกลางก็ได้
สิเที่ยวกลาง
เที่ยวกลางก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ด สมมุติว่าเรานั่นร้านเราก็อยู่นี่มันก็บ่ไกลปานใดดอก
อืม
ก็เฮ็ดใส่สองวงเอาคันห้า
เอาแต่ว่า
คันห้าได้เฮ็ดหวาเออ
เอาเที่ยวกลางเนาะ
จ้ะเอาเที่ยวกลางก็ได้ ถ้าเราเถิบวงออกมาจักหน่อย
เที่ยวกลางแต่ว่ากระเถิบวงออกมาพี้
จ้ะเอาวงออกมาจักหน่อย
โอเคครับได้ ตรงนี้เราก็ขุดคลองมาเชื่อมนี่เอา แม่นบ่
แม่นแม่น
เชื่อมกับสระนี้ ตัวนั้นเราขุดคลองนั้นมาเชื่อมกับลูกนั้น เที่ยวกลางแล้วตรงกลางมันเราก็ถอมาใส่เนาะ
จ้ะเอาจั่งซั้นล่ะ
ครับผม ดินเอาไปใส่ซื่อใดครับบัดนี้ดิน
ดินใส่ซื้อข้างหน้านี่ล่ะโซนข้างหน้านี่ล่ะทางนี้ล่ะ
ซื้อกกดู่นี่แม่นบ่ ประมาณนี้แม่นบ่ครับ
เออโซนทางนี้ล่ะเออแถวแถวนี่แหละแถวแถวโซนข้างหน้านั่นล่ะเพราะว่าทาง
อืม
ก็ให้เพิ่นถมจากข้างหน้าลงมาเลย
นี้มันโนนโนนอยู่
ได้บ่
อืมก็
ถมจากข้างหน้าไล่ลงมาเลย
ถมจากข้างหน้าลงมาเลยว่าติ
แม่นก็คือหลังเสาไฟฟ้าเราก็ถมลงมาเลยน่ะ ได้เท่าใดก็ส่ำนั้นล่ะ เพราะว่าเรา
อืม
อันนั่นเรา
ดิน ดินเบิดส่ำใดก็คือเอาส่ำนั้นแม่นบ่
อืมเพราะว่าทางนี้มันโนนอยู่เดะย่างเลาะเบิ่งมื้อมื้อมื้อวานนี่ย่างเลาะเบิ่งมันโนนเดะมันสิต่ำทางนี้เดะทางนี้มันสิต่ำแต่ว่าทางนี้มันสูงโนนอยู่
แม่นจ้ะ
บ่ บ่อยากแล่นขึ้นไปหนทาง เดี๋ยวสิแต่งทางไปนี่ดอก
เออแล่น
เราถมฝั่งนี้ก่อนก็ได้เพราะว่า
แต่งไป
ครับ
ฝั่งนี้เราสิเฮ็ดบ้านเด้เราถมฝั่งนี้
อืม
ก็ก็เข้าใจอยู่
ก่อนอันที่เหลือฝั่งนั้นก็นั่น
แต่ว่าบอกให้เพิ่นถมโซนทางนี้ก่อนก็ได้ไง
ครับ
อืม
พอส่ำพอดินเบิดเนาะ
จ้ะ
แล้วบัดนี้ อั่น ตรงนี้เราเฮ็ดทางบ่
บ่บ่ต้องจ้ะ
เฮ็ดทางไว้บ่ หะ
บ่ต้องถมเป็นเรียบลงมาเลย เดี๋ยวสินั่นค่อยเฮ็ดทีหลังก็ได้
โอ้ ครับผมจั่งค่อยเฮ็ดทีหลังเนาะ
อืม
อืม
ตรงนี้บ่ บ่ถมเฮ็ดทางไป
อืมบ่เฮ็ดทางเลย
อ่า สิเฮ็ดแต่ทางรถแล่นซื่อซื่อ
เออเฮ็ดแต่ทางเล็ดรถแล่นเฉยๆ
เกรดพอรถแล่นได้ไปซื่อซื่อ
เออ
ครับ โอเคครับ เอาจะเอาเทรลเลอร์ขึ้นมา เอารถไถลงครับ มันจะมาได้ไหม แล้ว <laughs> บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกฟรี ฟรีแล้วครับ ขี้ตม เดี๋ยวค่อยหาที่ลงใหม่ ฝนตกมาครับ